จะห่อไปให้ หนูเอาอะไรไหมพ่อจะห่อไปให้ กินอะไรไหม
เอากี่
กินอะไรไหม
กี่ปวมบ่กี่ปวมอ่ะ
อ่าเอาอะไร อร่อยดิ
หาเมนูมาเปิดเลย
เอาผัดอะไรแกงตุ้มอะไรยังไง
อาหารอีสานก็นั่นเนี่ย
ข้าวผัดไหมข้าวผัดหมูหมึกกุ้งไหม ฮะ ตำฮง
เออ
มากินอยู่ร้านแม่จังสิบ่คายเครื่อง
อยู่ไกลเปล่าอยู่ไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่
อยู่งานป่ะ นี่พ่อ
ไม่จะกินอะไร เดี๋ยวเสร็จพ่อจะซื้อไปให้ ตำหุ้ง อ๋อตำหุ้งไส้กุ้ง
อ๋อสูตรแบบนี้ใช่ไหม
ตำแบบตำไทยหรือตำลาว
โอ้คนไทย
โอเคนี่พ่อก็สั่งสั่งตำปูม้านี่เห็นไหมเนี่ยพ่อก็พ่อสั่งตำปูม้ามากเลยไหม นี่ไง เอาไหมล่ะ นี่ไงตำปูม้านี่
ฮัลโหล
แต่ตำปูม้าพ่อกินตำไทยเสีย
ฮัลโหล อะไรวันที่เจ็ดคืออะไรวันที่เจ็ด
โอเคกินตำกุ้งใช่ไหมข้าวผัดเอาไหม
วันที่เจ็ดมันยังไง
เอาไหม ไม่สรุปเอาตำปูม้าหรือตำกุ้ง
อ้าวเห็น คุยว่าจะไปไหนกันอ่ะ
เอาตำปูม้าเนาะ ไม่เผ็ด
อ้าวสาวน้อยอ่ะ
อืมอร่อยอยู่ อ่า
ฮะ อ้าวเห็นว่าอะไรจะเอาอ่ะ
เดี๋ยวกินแล้วก็ได้ไป
เห็นว่านั่นจะเอาไม่เหรอ
นี่พออยู่กับ
วันนี้นั่งกับ กำลังใจครับป๋าหมอนครับพี่น้องครับ
อ่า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 
สาวน้อยอ่ะ
อยู่ไกลๆงานนี่แหละครับวันนี้
ฮะ
เจ็ดน่ะ
อยู่ บอวิน ปลวกแดงครับ
อะไรอ่ะ
อืมไม่ใช่ เจ็ดสิงหาเนี่ย
เออให้หนูรด
ไม่ไอ้อะไรอ่ะ
แมนแมนแมน
อ๋อได้ยังมาฝากลูกสาวได้หรือยัง ว้าเสียนนท์คือคักแท้
ก่อน
แล้วหัวสิเลนน้อง
พ่อซื้อหยังมาให้ว่างั้น
อ่ามาเดียวอีกแล้ว
พ่อซื้อหยังมาให้ว่างั้น
อ่ามาเดียวอีกแล้ว
อะไร
บอวินพวกแดงระยองครับ กินแล้วบ่ โอ้ยมากินเขียวปันพ่อใหญ่แหลมเทนี่ก็ได้
เออ
เออ
เดี๋ยว
ผู้เฒ่าน้อยเนาะ
เอาเอาแหละ
เออ
กินไปนี่
บอก เช็คไปเช็คทราบไป
ยังไม่ได้เช็คอยู่ถามหมอน พี่หมอนไปไหนอ่ะ
โอ้ พอสิมากินกุ้งแหม่กินเปียกได้บ่นี่เหลือแต่เปียก
โอ้ยเหลืออยู่ครับกุ้งนะโอ้ยบักหลาย
บ่
นี่แม่งเพิ่นไปนั่งแคมป์กันเนาะ
กินจนท้องแตกนะเจ้า
โอ้ผู้ใดซื้อมาฝาก เอฟ ซี บ่
เอฟ ซี น้องมานะ
โอ้ยขอบน้อง เอฟ ซี น้องมานะซื้อมาฝากนะครับ อาหารซีฟู้ดสุดยอดดีๆสุดยอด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 
บ้านผู้จัดการไหม
ไอ้ยาโอ้โห
ฝากเด้อเมี่ยงฝากฝากเพิ่น
เอ่อเวลาผมนอนนี่ขอความกรุณาอย่าโทรมากวนถามทางเลยบ่ครับหาเองเนี่ยหาเองนะบ่เสียนนท์
โอ้ยกับผู้จัดการเนาะก็ต้องมีอย่างต้องเข้าถึงผู้จัดการดิ
โอ้ยต้องแบกกีตาร์ออกมาเรียนมาหาเบิ่งให้เพราะว่าญาติหลงคือเมื่อคืนน่ะนะ
สุดยอดครับอย่าจะได้เป็นผู้จัดการดีเด่นครับจังไรก็เมื่อเช้าบ่รู้จักทางเนาะ
เออ
สมปองสมปองเต็มเลย
อันนี้ไรสดตีเนี่ยเทียได้เนี่ยผู้ใดบอกมืออื่นข่อยใส่ผมปลอมข่อยไปซื้อผมปลอมมาใส่
เออ
เออ
เฮ็ดด้วยแบบเดี๋ยวลูกยี่จำไหม
เออข่อยไปซื้อผมปลอมมาใส่คือไอ้มันไว้ผมยาวบ่ได้มันคันหัว
ผู้จัดการสมปองขี้เพี้ย
ฝากช่องไว้ด้วยครับ
เออนี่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 ฝากได้เลยตอนนี้
มาเดี๋ยว ผู้จัดการ บอสโจลำเพลิน Official สมปองสวัสดีสมปอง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 และสมปอง
น้องโบอร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
น้อง
ครูปอ
เจนมานั่งข้างพี่ก็ได้นะ
พอพอทานได้ไหมครูปอ
น้องโบอร่อยไหม น้องโบน้องบีอร่อยไหม
ครูปอมันเผ็ดนะ พอทานได้ไหม
ค่ะ
พอทานได้ไหม
ไม่หนูกินแกงผักขี้เหล็กเสร็จแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มันเผ็ดนะพอทานได้ไหม
อาหารก็มาพอดี
พี่นนท์มานั่งพี่ พี่นนท์มานั่งข้างบีค่ะมะ
ไปอยู่ตรงนั้นทางบีใช่ไหมเอ๊ได้ได้ได้
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลิงหน่อยเพิ่นเขาไปเช็คเศร้ากับพ่อเพิ่นเนาะ
มาว่าไงครับผม
ครับนี่คือบรรยากาศในร้านครับพี่น้องครับบรรยากาศในร้านนะครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ไอ้นะเดี๋ยวค่อยส่งให้พี่
โอเคไม่มีโต๊ะนะครับมันหนึ่งสองหนึ่งสองบดอ่าได้หรอก
เดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์เลยเรียกแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็มี
หนึ่งวัน มื่อนี้แบบลงแจงนี่ดิครั้งแรกครั้งแรกนี่นี่เฮียเฮียเราว่าครั้งแรกนี่
อ่านวัดเดียว อีกแล้วเหรอ
อืม พอเพิ่น
ติดป้ายเลย
พอเพิ่นสั่งตำบักหุ่งบ่เผ็ดปานนี้มาให้ว่างั้น <laughs>
อ๋อข้างหน้า
นี่ครับบรรยากาศ เช็คซาวด์โอ้ร้านร้านน้อยๆแต่ว่าเป็นตาฮักเด้ครับพี่น้องครับ บรรยากาศ เล็กๆแต่น่ารัก เออให้ ให้อิงฟ้า ให้อิงฟ้าถ่ายให้ น้องอิงฟ้าครับ
ให้เห็นป้ายร้านลูกมันต้องมุมนี้ลูกมันยิงมุมนี้ลูก
บรรยากาศแห่งเสียงเพลง โอ้ ดี บัตรราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ ไม่ได้ขายโต๊ะเพราะไม่มีโต๊ะเต้นแบบบ้านเฮาเลยครับมีห้องเป็นห้องแอร์ครับพี่น้อง เป็นห้องแอร์
คือพันหลายซับหลายซ้อนแท้ ของพี่ก็เป็นสีขาวนี่ ของพี่เป็นสีขาวแต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้ คนละยี่ห้อ
คนนั้นได้จะคลิปแล้วบ่นี่
พอนนท์บ่จ้ะ พอนนท์ได้แปดแล้ว
แปด
แปดสิบสอง
ผู้ใด
พอนนท์ พี่มาเดี๋ยวนั่นแหละถ่ายอยู่นั่นแหละ
แปดสิบสองเอียง
ถ่ายอยู่นั่นแหละถ่ายอยู่นั่นแหละ
น้องอิงฟ้า
ไม่ได้
โอ้น้องหมอน
ไม่ยังบัตรนี้ไม่ได้ถือกล้องคะ
เออ
ไม่ยอมถ่าย
นะครับเดี๋ยวพบกับ บรรยากาศ ช่วง check sound นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวสิเอาบรรยากาศช่วง check sound ของน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจพร้อมทีมงานสาวน้อยเพชรแพงให้เบิ่งครับคลิปนี้ อ่าพักไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ